สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คำเตือนค่ะ วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ ได้อยู่นะคะ ได้สี่เจ็ดนะคะ ได้วันได้สี่นะ ได้สี่เจ็ดนะคะ ได้อยู่นะคะ สำหรับลาวพัฒนานะคะ วันนี้ ทุกคนถ้าใครแบบอยาก อ่า แบบว่าไม่ต้องรอคลิปวิดีโอนะคะ บางทีเราก็ไม่ได้ลงให้ เราลงช้าลงเร็วนะ นี่นะคะ ในนี้นะคะ อ่านให้เข้าใจนะคะ แล้วก็ในนี้จะมีหุ้น ทุกหุ้นเลยนะคะ แต่หุ้นพิเศษไม่มีนะ หนูไม่รู้ว่าหุ้นพิเศษคืออะไรนะคะ มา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  คุยเรื่อง สาวลาวดีกว่า ไปจีบสาวลาวอีกแล้วพี่น้อง แก้วชอบไปจีบสาวลาวนะ ถึงแม้ว่าสาวลาวของเฮาเนี่ยสิไปยากยากเนาะ แต่เฮาก็อยากไปนะสำหรับสาวลาวนะ ถ้าใครเจอก็เมื่อวานน่ะลงคลิปไปให้แล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ครบนะคะ ไม่ครบคือหมายความว่าไปแบบเดิมนั่นแหละ แต่ว่าเพิ่มชุดให้แค่นั้นเองนะคะ ทุกคน ที่จริงอ่ะ อันเนี้ยมีแล้ว อันเนี้ยมาแล้วใช่ไหม แต่ทุกคนก็ติดไว้นิดนึงนะคะ ติดไว้นิดนึงนะ นะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงทุกคน เราจะมีความบันเทิงมาให้ทุกท่าน จันทร์พุธศุกร์เลยนะฮะ อืม แก้วก็ลุ้นอยู่นะทุกคน ลุ้นหนึ่งสองศูนย์นะ อืม นะ <laughs> ชอบไปเรื่อย อืม วันนี้ไปเป็นชุดนะ ที่จริงอ่ะ เมื่อวานให้เท่านี้ใช่ไหม ให้เท่านี้เรายังไม่ได้เติม จำไม่ได้นะ จำไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน ดูก่อน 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 อ่า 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 แก้วจำไม่ได้ว่าให้อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ สี่นอยลาว อ๋อ เมื่อวานนะให้ถึงตรงนี้ แต่มันยังไม่ได้ให้ตรงนี้ แล้วก็จะมาเพิ่มชุดให้นะคะทุกคน แก้วชอบเป็นชุดนะ แก้วชอบเอง ไม่เคยมาหรอก แต่ว่าแก้วชอบ ไม่รู้ แก้วชอบ <laughs> นี่นะทุกคน ครบแล้วนะคะ ครบแล้ว ขีดเส้นใต้ไว้ก็คือชอบเป็นที่สุดนั่นเองนะคะ ก็คือเน้นนั่นเองนะคะ ก็คือชอบนั่นเองนะทุกคนชอบ ถ้าจะเบิ้ลก็นี่แหละ วันจันทร์ชอบเบิ้ลไหม อ่าฮะไม่รู้เหมือนกันนะฮะทุกคน ชอบตามไม่ชอบผ่านให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ทุกคนนี่หนึ่งสองสามนะคะ วันนี้นะคะสี่นอยกับลาวนะคะ ไป หนึ่งสองสามศูนย์นั่นเองนะ นะครับผมประมาณนี้เลยนะไม่มีอะไรมากมายนะคะทุกคน คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นก็ขอให้ทุกคนนะคะชมความเพลินแป๊บนึงใครโทรมา ชอบตามนะคะ ไม่ชอบผ่านนะแบบเป็นเรา ฮัลโหลค่ะ ค่ะ ขอให้